เจอ
ค่ะ
สวัสดีปู่
กันแล้ว
สวัสดีค่
ฤาษีนะครับผมสวั
โค้งสุดท้าย
ะ
สดีครับ
จริงๆเลยเรื่อยวันสองวันเอง
ครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางของปู่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะบรรยากาศฝนจะตกแล้วใช่ไหมปู่
เดี๋ยวก็รู้กันแล้ว ฝนจะตกแล้วมืดฟ้ามัวดินมาแล้ว
พายุเข้ามากี่วันแล้วครับ3-4 วันแล้ว2-3 วันแล้ว
มันเว้นวันก่อนวันก็ตกอยู่
ครับผมเนาะวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายวันนี้ปู่มี เลขลับใช่ไหมครับปู่
พอดี มีเลขลับด้วยแล้วก็มีคำนวณสูตรคำนวณและเลขถูก3อย่างเลย
อืมครับผมเลขลับเลขลับปู่ได้มาจากไหนครับไม่มีที่มาใช่ไหมปู่ บอกไม่ได้แล้วเนาะ
อย่าบอกเลยเพราะว่าคำว่าลับก็คือลับนะเนาะ
ครับผม ครับผมเป็นเลขลับมันเดินดีไหมครับปู่เลขลับ
ก็ที่ดูมาที่ทำมาเห็นมาเนี่ย
ครับ
มัน เป็นงวดที่3แล้ว
อ๋อไม่ถึงเลขลับใช่ไหมครับปู่
ใช่
โอ้
เราก็เลยทดลองดูว่างวดจะมาไหม
ครับผม งวดนี้มาลุ้นกันว่าเลขลับที่ปู่ได้มาจะออกไหมก็คือปู่ได้มาจากเขาอีกทีเนาะปู่เนาะก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่อยากบอกที่มาที่ไปถ้าบอกที่มาที่ไปมันจะไม่เป็นเลขลับเนาะปู่เนาะ
ใช่
<laughs> ครับผมครับก็หลังจากปล่อยชุดต่องวดมาปู่มีความฝันไหมครับ
ฝันแต่ไม่ใช่เป็นหวยเพราะว่าฝันอย่างเมื่อคืนนี้ก็ฝันเห็น ปู่นี่จะเอาข้าวสารไปบริจาค
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปมองไปด้านหน้าอำเภอของ อำเภอเมืองบุรีรัมย์เขาสร้างศา
ครับ
ลใหญ่ศาลแบบสลักกลางแต่ว่าเขาทำด้วยไม้
ครับปู่
เอาแต่ไม้สวยๆแต่ว่าเป็นไม้เก่า
อื
แล้วเขาทำ
ม
ของโบราณนั่นแหละ
ครับ
เป็นหลังเก่าใหญ่โตมาก
ครับผม
แต่ว่า ปู่ว่าจะทำบุญวันเอาข้าวสารไปก็ไม่ได้ทำตื่นก่อน
อ๋อ ข้าวสาร
ใช่
ฝันเห็นข้าวอีกแล้วเนาะ
ฝันเห็นข้าวที่นี่ไปฝันเห็นไอ้ศาลาที่เขาสร้างใหม่ศาลใหญ่เป็นจะเป็นหอประชุมอำเภอหรือจะเป็นศาลอำเภอ
ครับ
แต่เป็นไม้
ครับครับปู่
เก่าๆ แต่สร้างกำลังเริ่มสร้างยังไม่ได้มุงหลังคาแล้วแต่ยังไม่เสร็จ
ครับ หรือว่าไอ้ตัว
แต่คงไม่ใช่คืนก่อนก็ฝันว่า ตำรวจจ้องจะมา
อ๋อครับ
มีอะไรก็ไม่รู้แต่ยังไม่ได้จับอะไรกันคุยกันแต่ว่าเห็นตำรวจ
ครับผม
อยู่ว่าปู่ได้หวย <laughs> ได้หวยดีมาก็ไม่ยังสงสัยอยู่
ครับ ครับครับผม
ทำไมตำรวจมาจ้องเร็วจังถ้าปกติปู่ได้ซื้อนะ
เออ ครับ
ปู่ภาวนาก่อนนอนนี่ ถ้าเอาเลขตัวนี้เสี่ยงว่าขอให้ฝันได้จึงได้ของเงินทอง
ครับ
หรือว่าถูกจับ
ครับ
ถูกยิงอย่างนี้
อืมครับครับ
เนี่ยคือถูกแน่นอน
เออถ้าฝันว่าตำรวจมาจับงี้ใช่ไหมครับปู่
โอ้ยอันนี้ 100%
ครับ
เป่งเลยเคยแล้ว
ครับครับปู่
หนีไงก็ไม่รอด
<chuckles> นี่ก็ไม่รอดนะปู่เนาะ
ฝันวันนี้ไงไม่รอดตามจนได้ล็อกได้เลยจับได้เลย
ครับผม ครับ
อันนี้ถูก
ครับ อืม
แต่ว่า อันนี้ เรายังไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่เราเขียนแล้วก็เอาไว้ในสมุดเนี่ย
ครับ ครับครับผม
หลังจากได้เลขตัวนี้มาแม่นบ่ค่ะ
เนี่ยหลังจากได้เลขตัวนี้มา
เออ
เลขลับนี่บ่ค่ะ
เลขลับนี่
เออครับครับปู่
อืม
ตำรวจมาจ้องแล้ว ก็ <laughs> เลยสงสัยว่า
อืมครับ
เขาท่า
แล้ว
สงสัยจะมาละแต่ยังไม่เป็นทางการเพราะว่าเรายังไม่ได้เขียน
ครับ
ตัวเงิน
ครับครับปู่ แล้ว
แบบว่าบ่ทันได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ยังกำลังไปหาแล้ววันนี้ไปหาแล้วมันบ่ได้
เออ
อืม
อ๋อหาไม่ได้เลยใช่ไหมปู่ตัวนี้
มันมีหลักร้อยมันผิดมาไว้มันไม่ได้
อ๋อครับครับมันได้แต่สองตัว
ได้แต่สองตัว
ครับครับผม
สองตัวเยอะๆเลย
ครับเออฝันว่าได้ข้าวด้วยแล้วก็ฝันว่าตำรวจจะมาจับ
ไม่ข้าว เจ้าของจะไปทำบุญ
ครับ
จะไปแจกทานนั่นแหละ
อ๋อครับ
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกำลังคุยกับผู้หญิงคนที่ยืนอยู่ด้วยกันนั่นแหละคุยไหมคะ
ครับผม
ก็เลยตื่น
ครับ อืม ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดีอยู่นะปู่
ใช่
ครับเป็นความฝันที่ดีเพราะว่าปู่ฝันลักษณะนี้เป๊งเลยใช่ไหมปู่
วันที่ดี แต่ว่าไม่ใช่หวยนะแต่เป็นเขาเรียกว่า
อืม
กิจกรรมเราอยากทำอย่างนี้ใจเราอยากทำเพื่อเป็นวิทยาทาน
ครับ หรือ
ด้วยชอบแบ่งปันอ่ะ
ครับ หรือไม่ก็เพื่อนมาสื่อว่าเลขเข้าแล้วอย่างนี้หรือเปล่าครับปู่
ก็
อาจจะเป็นไปได้
ถ้ามาสื่อว่าเลขเข้าแล้วต้องเป็นตำรวจ
อื
มาจ้องเราอันนี้ใช่เลยต้องมีของเถื่อนของอะไรที่ว่า
มครับ ครับครับผม
ไม่ถูกกฎหมายเขาจ้องเราอย่างนี้อย่างนี้เข้าใจ
ครับ ครับครับผม
ใช่เลย
ครับ แล้วอันตัวสูตรที่ปู่จะเอามาปล่อยวันนี้ชุดต่องวดปล่อยอะไรมาแล้วนะครับปู่เครื่องคิดเลข
เครื่องคิดเลข
กับสูตรตัดสูตรประกบใช่ไหมครับปู่
สูตรตัด สูตรไอ้3ตัวมาตัดเป็น2ตัว
ครับครับผม เครื่องคิดเลขได้196นะครับแล้วก็ โค้ง
244เลย
ครับครับผม244แล้วงวดนี้มีโค้งโค้งสุดท้ายนี้มีสูตรคำนวณเพิ่มไหมครับปู่
มี
อืมครับครับผมเนาะก็คือเลขมีที่มาเนี่ยปู่ได้มาตัว
คำนวณได้ นึกชอบเลยนะ95กับ40
95กับ40
ค่ะตัวนี้คือตัวที่เพิ่มมาใหม่
ยกเพิ่มมาใหม่
ใช่ไหมคะ
อืม
สูตรใหม่
ครับครับปู่เป็นตัวเน้นด้วยเนาะ
ตัวเน้นด้วยชอบ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะปู่ปล่อยตัวไหนนะคะปู่
บ่อย93กับ48นี่ปู่
ค่ะ
อืม
บอกว่าไม่ชัวร์นะ
ครับ
บอกว่าตัวนี้ผ่านได้เลย
ตัวไหนครับปู่
ตัว93กับ48
อ๋อ
อืม
ไม่ชัวร์
ไม่เน้น
เอาล่องๆไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ก็ตัว บองตรงปู่บอก ไม่ผ่านไม่ให้ผ่าน
อืมครับผมยังไม่อยู่ในตำแหน่งครับปู่เนาะ
ชอบ95 40นี่ชอบ
ครับครับผม
แล้วก็มีเลขธูปและเลขลับนั่นแหละชัวร์
แล้ว ครับครับแล้วเลขธูปปู่ไปจุดอยู่ไหนครับ
จุดอยู่ศาลปู่ศิลานั่นแหละ
อ๋อครับจุดอยู่ศาลปู่ศิลานะครับผมก่อนจุดนี่ปู่ได้ขออะไรท่านไหมครับ
ก็ขอบอกว่าให้ ชัดๆให้ออกในธูป
ครับ
ถ้าได้ในธูปก็ไม่ต้องไปเข้าฝัน
ครับ
ก็ไม่ฝันเลยจากวันนั้นมาไม่ฝันเลย
อ๋อครับครับผม แล้วทุกวันนี้มีคนมาเช่าห้องนอนหรือยังครับปู่
มาดูอยู่แต่ให้มาขอเบอร์โทรไว้ก็เงียบไป
ครับ
ก็เป็นนายทหารที่อยากมาเช่าอ่ะพอดีเงียบไปยังไม่ติดต่อมา
อ๋อครับครับผม
ใจปู่ก็ดีใจไว้มีคนมาเช่า
ครับ
แต่ว่า บางคนเขาก็มีสิ่งสัมผัสเขารู้
ครับ
หรือบางทีใจเขาไม่กล้า
อ๋อครับ
เพราะว่า เขามีโชคไม่มีโชคนั่นแหละ
อืมครับครับปู่
ถ้าพูดถึงคนธรรมดานี่ อยากมาอยู่ปั๊บเลยอย่างนี้ปู่ก็จุดธูปบอก ให้โชคให้อะไรครับก็ได้จริง
ครับ ครับก็คือ
แต่นี่เขามาดูเฉยไม่เป็นไร
ครับครับผม
ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านก็แล้วไปเราไม่เสียหายเนาะ
อืม ครับผม ก็คือหลักๆเนี่ยคนที่มาอยู่เนี่ยชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชอบเสี่ยงแนวทางตัวเลขเนี่ยท่านมักจะมาให้ใช่ไหมครับปู่
ถึงไม่ชอบ คนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ให้มาอยู่ท่านบอกหมดแหละ
ครับ
ฐานะเดี๋ยวฐานะ ยากจนเป็นหนี้เป็นสิน
อืมครับครับผม
ส่วนใหญ่ท่านจะมาดูแลมาเมตตา
ครับ บอกหมดถ้าใครทำ
แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าทำผิดศีลมา
ดีเนาะ ครับ
ไม่ได้
ครับผม ก็คือจุดได้789ใช่ไหมครับปู่
789
789โอ้เลขเรียงเลยเนาะ
เด็กพี่น้องเลย
ครับตัวนี้เคยออกอยู่นะปู่เนาะอะไรวะที่มันออกงวดนะ3ตัว876หรือเปล่า งวดนั้นก็เคยออก
678
ครับ678ออกบ่อยเหมือนกันนะครับเลข3ตัวนะครับแล้วก็เลขธูปปู่ได้มาเลขตัวไหนครับปู่ เอ้ยเลขที่มีที่มา เลขลับ
6 2 267
267อืมครับครับผม
บูฮัตเตอรี่ไม่มีวันนี้เสียดายพกเงินไป 2-3 พันว่าจะเอาชุดใหญ่ไม่มี
อ๋อ เข้าไปซื้อในบุรีรัมย์ไม่มีขายเลยใช่ไหมปู่ตัวนี้
บุรีรัมย์ไม่มี
อ๋อครับครับผม ตัวนี้ดังไหมครับปู่267เนี่ย
ถามไม่ข้าวไปไหนมีคนเอาไปแล้ว
อ๋อ267นี่ใช่ไหมปู่
ใช่มีคนเอาไปแล้ว
อ๋อแสดงตัวนี้ดังทั่วบุรีรัมย์เลยใช่ไหมปู่ตัวนี้
ก็พอสมควรอยู่ว่าเขาไม่มีขายเลย
อืม ครับครับผมตัวนี้ไม่มีขาย267เนาะถ้า FC หยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ได้ก็ดีใจกับ FC ด้วยนะปู่เนาะ
ดีใจ
267นะครับ
ยังไงไม่พลาดเพราะปู่ตามมานานแล้ว
ครับ ครับครับผม
เพราะว่างวด อกหักมา2 งวดไง
ครับ
ที่คนที่เขาได้
ครับ
เขามาบอกเราช้าไป
อืมครับ
ว่างวดนี้ตั้งใจว่า จะพยายามกดติดตามให้ก็เลยกดติดตามในช่องของเขา
ครับครับ ที่เราคุยกันไว้แต่ต่องวดเนาะปู่เนาะ
เขามีช่องนั้นเนี่ย
ครับ
กดติดตามไว้ พอถึงเวลาก็มาคือว่าเห็น
ครับผม ก็คือปู่ดู
เขาก็บอกตรงเขาบอกเขาเขียนไว้เลยนะ
ครับ อืมครับปู่
ช่วยใช้หนี้ใช้สินรู้หนี้รู้สินเลย
ช่วยใช้หนี้ใช้สิน
ใช่
อืมครับครับผม ก็คือปู่ที่ตามมาสักพักแล้วก่อนที่จะเห็นว่ามันแม่นเนาะปู่เนาะ
<laughs> ใช่
อืมครับแสดงว่าเขาถูก3ตัวใช่ไหมปู่
งวดที่แล้วนี่
แบบของเลขลับอะครับ
แต่ปู่ติดตามมามีแต่3 ตัวนะ
อืมครับครับปู่
มีงวดที่แล้วนี่ก็3
สาธุ
ตัว
ครับ
เพราะว่าเขาให้ เขาเรียกอะไร เป็นเลข เลขอะไรแบบ8 3ตัวเนี่ยตียังไง
อ๋อครับครับผม
ให้ตีเอา
แต่สามตัว
ถ้าไปซื้อ8 3ตัวก็ผิด
ครับ
ค่ะ
อืม
มันจะเปลี่ยน
ก็ให้เป็นปริศนาเนาะ
เพื่อนจะบอกมาแต่ว่าบอกมาตรงอยู่แต่ว่าให้ไปตีไปกลับไปเป็นปริศนาเอา
ค่ะ
แต่เขาก็พูดว่า เลขตัวนี้มันอยู่นู้นอยู่ไกลอยู่สกลนครเขาเรียกว่าอีสานตอนบนเขาพูดแค่นี้ด้วยนะ
อ๋ออีสานตอนบน
ใช่
อืม
แต่ว่าพอมันออกพอ8 3ตัวอยู่แล้วนะ
ออกบน ครับ
หลักร้อยก็เป็น3อ่ะ
ครับครับผม
เรา มาคิดดูโอ้ย เราตีไม่ออกเขาก็บอกในเป็นในว่าอีสานตอนบนอีสานตอนบน
เออครับผม
เขาก็บอกตอนล่างก็ออกล่างนะ
เขาก็บอก ครับผม
ก็เลย
เขาบอกอยู่แล้วว่าอยู่บน
อยู่เขาก็บอกว่าอีสานตอนบน
ครับผม
แต่เขาเป็นปริศนาเป็นพูดบ้านเราว่าเป็นใน
ครับครับผม
ค่ะ
พูดเป็นใน
อืมครับครับ แต่ว่าเลขลับนี่67มันมีตัวกลับอยู่แล้ว97นะปู่เนาะ ตัวกลับของมันก็อยู่เป็นเลขธูป
ใช่
นะครับตัวกลับเป็นเลขธูปนะครับ
ใช่97ได้
ครับตัวกลับเป็นลองเลขมันจะมา
6 6 ก็เป็น9มีส่วน
ครับ
เลขธูปนี้789ใช่ไหมคะ
789
ก็คือหลักๆปู่จะเน้นไปทางเลขธูปกับเลขลับใช่ไหมครับปู่
ใช่
ได้ขีดเส้นใต้ไปทาง
ชอบ 2 ตัวนี้
ขีดเส้นใต้ไปทาง
แล้วก็คำนวณก็มี95กับ40ชอบ
ครับครับผม
เพราะเลขชุดนี้ไม่ต้องกลับเลยไง
ครับ แล้วตัวเลขสูตรของปู่งวดนี้นี่ตรงกับของเจใหญ่ไหมครับปู่ที่แกลงทุนเยอะๆอะครับ
ยังไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อยังวันนี้ยังไม่ได้คุยนะปู่เนาะ
ยังไม่คุยกันเลยส่วนใหญ่จะคุยวันสุดท้ายเลย
อ๋อ
ว่า ถามกันแค่คำเดียวว่าชอบตัวไหน
ครับ
แกชอบ2งวดก็งวดก่อนก็ชอบ8 ก็มา85นะ
ครับ ครับ
แต่แก ก็บอกรุ่นนี้
ครับ
มันเยอะ
อืม
พองวดเมื่อกี้ก็ชอบ8อีก
ครับ
ก็เล่ากันเลย38ที่ไหนได้
อืมครับครับปู่
มันก็เป็น 8 3ตัว
ครับครับ
38ถูกแกหลักร้อยก็หลักสิบหลักหน่วยมันเบิ้ลมันก็เลยไม่ได้เลย
ครับครับปู่ ก็คืองวดก่อนที่ว่าเพื่อนบอกอัน83ตัวนะปู่เนาะที่ว่ามันออก388นั่นเขาบอกเป็นปริศนาแต่งวดนี้คือบอกตรงๆเลยให้ปู่267
ใช่ เป็นปริศนา ตรงๆบอกว่า ชุดใช้นี่
ชุด
ชุดรู้นี่ล้างนี่เลย
ชุดรู้หนี้ล้างหนี้
ใช่
นะครับผมแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องมีโชคมีลาภกับปู่เนาะนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันวันที่ 16
คือคนที่เขาให้มาเขาอยากใช้หนี้เขาช่วยเหลือ
อ๋อ
ราษฎร
ครับผม
บอกเลย
ครับครับผม
แล้วก็แล้วแต่กรรมแกบุญกรรมเราถ้าเราเปิดเจอก็ได้ถ้าเปิดไม่เจอหาไม่เห็น ก็หมดสิทธิ์เหมือนกัน
ครับครับผมไม่แน่มันอาจจะเป็น297ก็ได้นะปู่
โอ้
เนาะ
ส่วนใหญ่ ของเขามันไม่เป็น
อ๋อของเขามาตรงๆใช่ไหมปู่
เขาก็ตรงๆเลย
ครับครับ
แต่ก็ไม่เป็นไร9 กับ 6แทนกันก็9 7ก็เหมือนเนี่ยในชุดเลขธูปเหมือนกัน
ครับ ถ้างั้นให้ FC กลับหัวเองนะปู่เนาะ
มันจะเยอะไปให้แล้วแต่โชคบอกตรง
ครับครับผม
อยู่ในนี้แหละ
ครับครับ ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจไปพิจารณาเอานะครับเพราะว่างวดก่อนเพื่อนให้8 8 8 8มันออก388นะปู่เนาะ
8 3ตัว
เออ8 3 ตัว
พอมันออกแล้วคือถึงตีได้ไงโอ้3
ครับ
8 3ตัว มันก็388 <laughs> แต่มันออกแล้วค่อยว่ากันมันก็ถูกหมดอะ
ครับครับผม ครับ
เหมือนความฝันที่เราฝันอะ ตอนฝันช่วยตีหน่อยตีไม่เป็นตีไม่ออกตีไม่ถูก พอออกมาตีง่ายจน
เป๊ะเลย
มันเป็นเลย
<chuckles>
มันปู่ฝันตอนนู้นที่ว่าเห็นผู้หญิงเปื่อย
ครับ
ไปตีได้ไงตี เป็นสองเห็นสองคนตีเป็นสอง
ครับ
ไม่มาเลยเลขสองไม่มีเลย
ครับ บางทีเราก็อาจจะตีผิดนะปู่เนาะ
ก็ตี แบบคนอีสานแบบว่าถ้าเปื่อยก็แปด
ครับ
เปื่อยอะไรอีกเปื่อยร่อนจ้อน <laughs> แถมให้ไป
<chuckles> เชิญอาจารย์
7 8 8 7
ครับครับผม
นี่
อยู่ที่ลัทธิของแต่ละคนด้วย
ยังคิดเห็นอยู่ว่าอ๋อเราตีผิด
ครับ
ให้หวย FC ไปก็ผิด
<chuckles> ครับ
ตีไม่เป็นฝัน
ครับ คนจะแม่นไม่แม่นนี่ต้องอยู่กับลัทธิแล้วนะปู่เนาะวิธีการตี
ใช้งวดหลังก็เลยไปบอกปู่ โอ้ย ลูกหลานปึกมากเลย ตีไม่ออกตีไม่เป็นบอกในธูปเลย เขาไปจุดธูปวันออกเลย
ครับ
ได้3 3 6ดู
336
เมื่อนั้นออก36เลขล่างไง
อืมครับครับปู่36เลขล่างเนาะ
งวดก่อนนู้นได้ 706ไม่ออก
ครับ
ลอตเตอรี่หมดไม่รู้กี่ใบมาออกงวดหลังอีกออกงวดเมื่อกี้ 06 ตามมาอีก
06 ออกตามก้นนะปู่เนาะ
เอาอีก
เออ
อยู่อย่างงี้
ครับครับผม
เสียดายไปบอกปู่ว่าทีหลังปู่อย่าทำแบบนี้
อืม
ทำไมวิชาสู้เขาไม่ได้นี่ถึงไม่ดึงขึ้นไม่ดึงไม่ออก
ครับผม
แสดงว่าวิชาสู้ทางนู้นเขาไม่ได้เกจิเขาแข็งแรงเขาเก่งกว่า
อืม ครับครับผม
เรารถปิกอัพเขารถ10 ล้ออย่างนั้นแล้ว
ครับ
เปรียบเทียบนะ
ครับผมก็จริงๆนะครับปู่บางทีฝันเห็นตัวแดงขนาดไหนยังไม่ออกนะปู่เนาะ
ไม่ออกไม่ออก
ครับแปลกมากเลยทุกวันนี้ครับ
ปู่ท่านว่าไม่ฝันก็ดีแหละเอาแค่นี้แหละ
ครับครับผม
ยังไงก็ได้มาแล้วแหละ
ครับแล้วก็
ก็ดีใจด้วยที่ปู่ไปเปิดเจอ
ครับ แล้วก็มาเน้นเอาอันทั้งไม่มีเลขฝันแล้วก็มาเน้นเอากับพวกสูตรแล้วก็พวกเลขลับของปู่เนาะนะครับแล้วก็เลขธูปด้วยก็มีเปอร์เซ็นต์มา3ตัวเหมือนกัน
ใช่
ครับโอเคยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางนะครับขอบคุณปู่มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ดีใจขอให้มีโชคมีชัยทุกคน
ครับ
สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ฤาษีนะคะ วันนี้มีเพิ่มมาเลขมีที่มา267แล้วก็เลขธูป789นะคะ สูตรมีเพิ่มมา9540เป็นตัวเน้นนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ